ก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก หลบฝนก่อน ตากฝนเดี๋ยวไม่สบายขอความแรกพบ เจอ กับเธอวันนั้น รู้สึกไม่เหมือน ก่อน แววตาที่ไม่มีสีวันนี้ยังจ้อง มอง แต่เธอคนนี้ แค่มีเธอก็ทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจ มันอยากจะดึงเธอมากอดไว้ไม่ให้ไกลก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยังล้นใจ จะให้ ปล่อย เธอไปคงเสียใจ หากวันนี้ฉันยังไม่ใช่คนโปรดขอซับน้ำตาเธอก่อนจะไปไกล กัน แค่นี้ก็ดีมากพอกับใจที่ว่าง เปล่า ได้มีความหมายก็รู้ตัวดีว่าฉันไม่ควรจะรู้สึกเราต่างกันเพียงไหน รักครั้งนี้
บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วนะแม่ แม่จะขายหมดบ้านอยู่แล้ว
เออกูจะขายไม่หมดนี่แหละมันเรื่องของกู
คนโปรดคนเดียวที่รัก
แม่เลิกเล่นการพนันได้ไหมโบไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาให้แม่แล้วนะ
อีบ้ากูเป็นแม่มึงนะ มึงมีหน้าที่หาเงินมาให้กูใช้ มึงไม่มีสิทธิ์มาพูดอย่างนี้
นบัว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 ผมขอนะครับนะ
อะไรของมึงอีก
เรามีเงินเก็บที่ฝากไปให้พ่อกับแม่ แล้วก็ไม่ต้องคิดหาทางเอาเงินมาคืนเราด้วย เราเต็มใจช่วยนะ
หากวันนี้ฉัน
ไม่เอาเงินค่าเทอมเราไป แล้วก็ให้คนมายกรถเราไปอีก
ค่าเทอมโบเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเอาของเราไปจ่ายก่อนก็ได้นะ
ขอบใจมากนะ คงมีแต่เข้มนี่แหละที่ช่วยเราได้
หากว่าฉันนั้นกล้าพอ
การที่เรารักโบมันผิดมากเลยเหรอ มันผิดมากเลยใช่ไหม
จะได้รักกันใช่ไหม
ที่ผ่านมาเราทำอะไรเพื่อโบบ้าง ทำทุกอย่าง ดูแลโบดูแลแม่โบ แม้แต่นี่ยังใช้ให้โบเลย
เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียง
มึงฟังไว้ดีๆนะ
แต่รักยัง
ถ้ากูไม่ต้องเจียดเวลามาดูแลมึงอะ ป่านนี้ชีวิตกูสบายไปแล้ว มึงอะ ก็เป็นแค่ผู้หญิงหน้าเงิน
คงเสียใจ หากวันนี้ฉัน
ขอร้องฉันสิ
ไม่ใช่คนโปรดแค่ได้
ขอร้องฉัน
ก็ดี
แล้วฉันจะช่วยเธอ
คุณช่วยหนูไว้ทำไมคะ
เพราะเธอขอร้องฉัน
คุณจะไม่ถามหนูหน่อยเหรอคะ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ อีกอย่าง อยู่กับฉัน อย่าก้มหน้าให้ใคร เข้าใจที่ฉันพูดไหม
แล้วข้อตกลงของเราล่ะคะ หนูต้องทำยังไงให้คุณพอใจ
เรื่องนั้นไว้ค่อยคุย จะทำอะไรเบ๊บ
นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำให้คุณพอใจ หนูจะทำให้คุณพอใจตามที่คุณบอกค่ะ
ลงไป ลุกขึ้น มานี่ หยุดความคิดที่เธอกำลังคิด ฉันไม่ได้รู้ทันเธอทุกอย่างหรอกนะเบฟ แต่สิ่งที่เธอทำไปเมื่อกี้ มันไม่น่ารัก ไปอาบน้ำ แล้วค่อยคุยกัน
มันต้องแลกด้วยอะไรคะ
ความพอใจของฉัน
กัน แค่นี้ก็ดีมากพอกับใจที่ว่าง เปล่า ได้มีความหมายก็รู้ตัวดีว่าฉันไม่ควรจะรู้สึกเราต่างกันเพียงไหน รักครั้งนี้ไม่มีสิทธิ์คิดได้มากมายก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยังล้นใจ จะให้ ไป เธอไปคงเสียใจ หากวันนี้ฉันยังไม่ใช่คนโปรดแต่ขอดูแลเธอก่อนจะไป หากว่าฉันนั้นกล้าพอที่จะบอกเราจะได้รักกันใช่ไหม
ปกติฉันไม่นั่งที่แบบนี้หรอกนะ มันไม่สบายตัว ฉันจะใส่หูฟัง เธอจะร้องเพลงเสียงดังแค่ไหน หรือทำอะไร ฉันก็ไม่รู้หรอก
ก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยังล้นใจ จะให้ ปล่อย เธอไปคงเสียใจ หากวันนี้ฉันยังไม่ใช่คนโปรดแต่ขอดูแลเธอก่อนจะไป หากว่าฉันนั้นกล้าพอที่จะบอกเราจะได้รักกันใช่ไหม